เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางฟีฟ่าเนี่ยได้
เชิญจ้ะ อืม
แบโผ10 ประตูสุดยอดสวยนะครับ เป็นประตูที่แบบว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือสวยมากคือจะมีการประกาศรางวัลปุสกัสอวอร์ดคือเป็นประตูยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยคือเขา
อืมอืม
อืม
บอกมา10 ลูกนะที่เข้ารอบมาให้โหวตกันนะครับ
อ่า
แต่ว่าไอ้10 ลูกเนี้ยมันจะมีแค่ลูกเดียว ที่จะได้รางวัลชนะเลิศนะครับ ซึ่งจะมีการโหวตกันต้องเกริ่นให้ฟังก่อนว่าจะมีการโหวตเปิดให้ผู้ชมแฟน
อืม
ค่ะ
บอลเนี่ยไปโหวตในเว็บไซต์ได้ fifa.com
ครับครับ อืมอืม
อืม
นะครับไปโหวตจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมนี้พอโหวตเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะคัดเหลือ 3 ลูกที่สวยที่สุดนะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ไปโหวตอีกที แล้วก็ประกาศผลในงานฟีฟ่าบัลลงดอร์ในปีหน้า
โอ
ครับ
ทีเนี้ย้มีมาให้ดูครับ
10 ลูก
อยากเห็น
แต่ว่า
เลยเหรอ
อยากเห็น
10 เดี๋ยวก่อนวันนี้เอาไป 5 ลูกก่อน
อ๋อได้
ที
แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ละห้า
5 ลูก
ต่ออีก 5ลูก
ไปดูกันดีกว่านะ
อ่า
ค่ะ
ครับว่าลูกไหนท่านผู้ชมจะชอบลูกไหนกันบ้างลูกแรกครับ อันนี้เป็นประตูของทิมเคฮิลนะครับดาวเตะของทีมชาติออสเตรเลียครับดูครับ วอลเล่ไม่จับครับอย่างเหนือชั้นตุงตะข่ายในเขตโทษเลยนะครับ
อ๋อ อ่า
เกมนี้เป็นเกมระหว่างออสเตรเลียพบกับเนเธอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิล เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนดูกันชัดๆอีกทีครับ ทิมเคฮิล โอ้โหวอลเล่ด้วยซ้ายเลยครับเช็ดคานเข้าไปโอ้ลูกนี้คือจริงๆแล้วเป็นการทำเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับของออสเตรเลียด้วย แต่ว่าคนที่น่าได้รับเครดิตคือเคฮิลนี่แหละครับ นี่เป็นท่าดีใจ signature ของเขาเลยนะ วิ่งไปต่อยธงเนี่ย
เรื่องเดียวหายเลย
หายเลยลูกนี้นะครับ
อือหือ
ลูกนี้นี่ทำเอาแฟนบอลเนเธอร์แลนด์อึ้งไปเลยนี่คือเป็นลูกที่ 2 ครับเดียโก้คอสตาครับปัจจุบันอยู่เชลซีแล้ว แต่ตอนนั้นยิงตอนอยู่แอตเลติโกมาดริดจักรยานอากาศลูกนี้เข้าไปครับ คือยิงให้กับต้นสังกัดเก่านะครับในเกมลาลิก้าสเปนนัดเจอกับเกตาเฟ่เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเดียโก้คอสตา จริงๆ ถ้าเกิดดูจากภาพช้าลูกนี้นะครับเขาก็โดนตัวประกบอยู่นะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นวิญญาณเพชฌฆาตนะครับจักรยานอากาศเข้าไปลูกนี้เหนือชั้นมากครับเดียโก้คอสตา
อืม อันนี้ลูกที่สอง สวยมากสวยมาก
อันนี้คือลูกที่ 2นะครับ
ครับ
ส่วนลูกที่ 3 ครับ เกิดขึ้นในเกมลีก้า MX ในเม็กซิโกนะครับ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ต้นปีนะครับ มาโก้ฟาเบียนครับ ลูกนี้ โอ้โห
อือหือ
ผมไม่รู้จะบรรยายยังไง แต่ง 2 จังหวะนะครับ แล้วก็ตวัดยิงด้วยขวาบอลย้อยเข้าประตูที่เสา 2โอ้ยงดงามมากครับ เอาฮอเก้บิลยันปันโดครับผู้รักษาประตูทีมปูเอลบ้าเซ็งไปเลยทีเดียวลูกนี้
น้ำหนักดีมากเป๊ะ
เหนือชั้นมากโอ้โหสุดยอดครับ ไปที่ลูกที่ 4 ครับ เป็นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสโหลูกนี้จับตาดูดีๆครับ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมปีก่อนครับสลาตันอิบราฮิโมวิชครับกองหน้าผ่านการทีมชาติสวีเดนของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้เขา แทรกตัวเข้าไปในเขตโทษครับ ใช้ส้นเท้าดีดเข้าไปครับ
โห ง่ายๆเลยนะคือแบบยืนเฉยๆเขาเลย
คือจริงๆเนี่ยมีผู้เล่นทีม
เออ
SC บาสเตียเนี่ยเบียดแย่งอยู่ถึง 2 คน แต่ว่าถ้าไม่ใช่สลาตันนี่ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะทำได้บ้างนะครับลูกนี้
ก็อาจจะมีคนหนึ่งก็อาจจะมีคนหนึ่งนั่งอยู่แถวนี้แหละ
อ้าว
<chuckles>
นี่เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนะครับ
โอ้โห
คือแค่ยกขาขึ้นมาเนี่ย
ชัดๆครับชัดๆ
ดีด
ปึ๊บ
เป้ง
เปี้ยงเดียวหายเลย
โอ้โหเก่ามากไปดูลูกที่ 5 ครับ ลูกนี้เกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคริสตัลพาเลซพบกับฟูลแลมเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมปีที่แล้วครับปัสทิมคาซามี่ของพาเลส พักอกที่มุมเขตโทษครับก่อนซัดด้วยขวาตรงตะข่ายที่เสา2โอ้ลูกนี้เจ็บเลยเจ็บเลย
โอ้
เดี๋ยวดูภาพช้าชัดๆอีกทีนะครับ ทำเกมมาทางด้านขวาครับหยอดเข้าไปในเขตโทษพักอกและยิงเลย
อืม
โอ้นี่คือ ด้วยสัญชาตญาณชัดๆ
ระยะ ระยะไกลด้วย
แล้วจังหวะลูกมันลูกก็วิ่งอยู่ตัวเองก็วิ่งอยู่ยังยิงได้ขนาดนี้เนาะ
ครับ ยากมากยากมาก
ครับ
ตอนนี้กำลังเนื้อหอมครับมีหลายทีมในยุโรปต้องการตัวไปร่วมทีมนะครับสำหรับคาซามิ เดี๋ยวต้องถามพี่เจียกับปิ้นหน่อยว่าชอบลูกไหนนะ ชอบลูกไหนที่ดูมา
ห้าลูกนี้นะผมเดาเลยนะผมเดาเลยว่า2ลูกที่จะเข้าจาก5ลูกนี้นะมีทีมเคฮิล
เคฮิล
กับคาซามี่
กับคาซามิ2ลูก
ผมว่า2ลูกนี้
แล้วอิบราฮิโมวิช
ผมว่า ไม่อะผมสำหรับผมนะเพราะลูกอย่างอิบราฮิโมวิชอาจจะผมอาจจะทำได้แต่สอง
อืม
พี่เจียทำได้ โอ้อิบราฮิโมวิชดูอยู่ถ้าคุณแปล
ไม่ผมไม่นี่ผมไม่อายนะผมพูดตรงผมไม่อายเลย
Thai ได้คุณก็อาจจะรู้สึกนิดนึงนะคืออิบราฮิโมวิชเนี่ยเป็นเจ้าของรางวัลนี้เมื่อปีก่อนด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าปี
ต้องรอ
สองลูก
นี้ไม่รู้จะได้
ดู
นี้คาซามี่กับทีมเคฮิล
หรือเปล่า อย่าลืมไปโหวตนะครับ fifa.com แล้วก็ fromfootball.or นะครับแล้วก็เราจะรอดูผลกันนะครับว่าจะเป็น
ค่ะ
จ้ะ
อย่างไรต่อไป
ห้าลูกอีกห้าลูกพรุ่งนี้
ครับ
รอดู
รอดูนะพรุ่งนี้5ลูกมาดูกันใหม่นะครับ
ค่ะ